วีรกรรมตัวเองก็น่าจะเป็นแบบวันนั้นแต่งตัวเต็มมากก็ติดอยู่ในลิฟต์แล้วมันต้องปีนออกมาแบบช่างมาเปิดแล้วต้องปีนออกมาคือตอนนั้นอายมากเพราะแบบมัน ตลกอะ
ของหนูก็คือแบบว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่การแปะมีเดียมาแบบใหม่ๆคือตอนปีหนึ่งคือตอนนั้นแปะมาแบบขาวเลยแล้วก็เพื่อนรอว่าเป็นปันกระเบื้องหมดเลยอยู่ละคะ
ไม่มีวีรกรรมอะไรเลยเพราะตั้งใจเรียนมาก
คนดีเกิน
คนนี้เลยค่ะก็คือต้องตามมาเรียนทุกเช้าเลยค่ะเพราะว่ามาไม่ค่อยจะทันเวลาเรียน
โอ้วีรกรรมของเพื่อนผมเลยครับสมัยมีแฟนก็ติดต่อไม่ได้เลยจากที่ติดต่อโทรไปกี่ครั้งก็รับสายทุกครั้งครับ
คือทีสิทธิ์อ่ะเราจะไปเช่าห้องทำงานด้วยกันแต่ว่าห้องน้ำมันมีห้องเดียวเพื่อนผู้หญิงสองคนขอไม่เอ่ยนามใช้โถส้วมเดียวกัน แล้วก็นั่งฉี่พร้อมกันมือเด็ดเกินอ่ะ
ก็ตั้งใจสู้ๆแป๊บเดียวก็จบค่ะ
แล้วก็สำหรับพี่ก็คืออยากให้เก็บช่วงเวลาตอนเรียนไว้ให้ได้มากที่สุดอยากทำอะไรทำแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าก็ส่งผลต่อการทำงานอยู่เหมือนกัน
อยากฝากถึงรุ่นน้องที่กำลังจะจบนะคะแล้วก็บางคนอาจจะท้อก็จะบอกว่าให้สู้ๆอดทนอีกนิดนึง
ส่วนผมก็อยากฝากน้องๆให้ตั้งใจศึกษาช่วงที่แบบมีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์จะได้ทำนู่นทำนี่เป็นกัน
น้องๆที่กำลังจะจบหรือว่ากำลังเรียนอยู่ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะในรั้วมหาลัย
อยากให้ใช้ชีวิตมหาลัยให้สนุกละกันแบบมันก็ต้องเรียนเต็มที่เนาะแล้วก็อยากให้ตักตวงความสนุกของวัยมหาลัยไว้เยอะๆ
เหมือนกันค่ะอยากให้เก็บความสุขระหว่างทางให้มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะ